สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เราออกมาข้างนอกกับบรรยากาศที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังคงอยู่ในช่วงของการที่จะติดตามผลงานของกระทรวงสายเศรษฐกิจสำคัญและกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นก็เป็นหนึ่งในกระทรวงสายเศรษฐกิจในยุคของรัฐบาลชุดปัจจุบันด้วยนะครับ ปีที่แล้วทำอะไรไปบ้างประสบความสำเร็จแค่ไหนและ 2559 ตั้งความหวังว่าอย่างไรผลจะเกิดขึ้นปีนี้หรือปีต่อไปอย่างไรนั้นวันนี้เราอยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคุณพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครั้งก่อนก็เจอท่านที่ทุ่งนาไปดูเรื่องของอินทรีย์
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ <laughs> ท้องฟ้าเปิดกันนิดนึง
วิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นเลยครับ
วิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับตอนนี้เราบันทึกเทปเนี่ยค่อนข้างฟ้าอึมครึมฝนตกพอสมควร
ครับ ไม่เป็นไรครับเราอยู่กับธรรมชาติครับมีน้ำดีกว่าไม่มีน้ำครับ
ครับ ดีกว่าไม่มีน้ำ
ครับ
ครับหนึ่งปีผ่านมากระทรวงวิทยาศาสตร์ทำอะไรบ้างและประสบความสำเร็จประเมินยังไงครับ
4เป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ 12 เดือนที่แล้วนะครับอันที่1ก็คือใช้นวัตกรรมซึ่งก็มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในระยะยาวเนี่ยหลุดพ้นจากความเป็นประเทศที่มีรายได้เพียงแค่ปานกลางเท่านั้น
ครับ ครับ
อันที่2ทำให้นวัตกรรมเนี่ยเป็นนโยบายหลักของประเทศเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจและสังคมก้าวไปข้างหน้าได้
ครับ
อันที่3เพื่อที่จะทำให้ สภาพแวดล้อมต่างๆมีการเอื้ออำนวยทั้งเอื้ออำนวยภาคอุตสาหกรรมเอื้ออำนวยภาคประชาชน
ครับ
ให้เอาประโยชน์จากเทคโนโลยีไปใช้มากๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดนะครับด้านที่4คือสร้างคน
ครับ สร้างคน
ใช่ครับ
ฮะนี่คือทั้งหมดที่โดดเด่นในปี 58
อันนี้คือเป้าที่ชัดเจนแล้วก็ตั้งแต่นโยบายรัฐบาล
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเป้าถ้าเป็นตัวเลขนะครับก็คือทำยังไงประเทศไทยถึงจะลงทุนในการสร้างความรู้สร้างเทคโนโลยี
นะฮะ ฮะ ครับ
ในระดับที่ทัดเทียมกับอารยประเทศนั่นก็คือ 1% ของ GDP
1%
วันนี้เราขยับจาก 0.25 ซึ่งเป็นอย่างนี้มาเป็น
ครับ
20 ปีแล้วนะครับ
นานมากฮะ
วันนี้มาอยู่ที่ประมาณ 0.5 แล้วครับ
โอ้ฮะ
ครับแล้วถ้าเป็นไปได้วันนี้เราคุยกับเอกชนอย่างเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ
แล้วเราจะพยายามทำให้เป็น1เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
ครับ
คืองานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมันสัมผัสเกี่ยวกับหลายเรื่องด้วยกัน
ครับ
เช่นเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีการทดลองและผลอาจจะต้องส่งผลในระยะกลางถึงยาว
ครับ
ในปี 2559 ท่านประเมินยังไงครับ
ในขณะที่เราก็ยังส่งเสริมการสร้างความรู้นะครับ
ครับ
แต่จุดเน้นของเราอยู่ที่การนำเอาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้เกิดมูลค่าโดยเฉพาะยิ่งมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับเพราะนั้นเรามีหลักอยู่3ประการ
ครับ สามประการ
ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา
ครับ
รวมทั้งปี59ทั้งปีนะครับประการแรกก็คือใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อที่จะก่อให้เกิด ขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศ
อ่า
อันที่สองคือเพื่อที่จะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม
ครับ
ทำให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานทั้งระยะสั้นและระยะยาวคำว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่จำเป็นจะต้องเป็นฮาร์ดแวร์เสมอไป
อ๋อ
อาจจะเป็นคน
ก็ได้
จะเป็นความรู้ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
และงานที่ 3 ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับ 3ประการนี้เราทำอยู่และผมก็เลยขอถือโอกาส
ครับ ครับ โอ้อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน ฮะ
เรียนผลงานรวมทั้งสิ่งที่คิดจะทำในปี
ดีเลยฮะ
59 นะครับเอาประการแรกก่อน
ดีครับ เอาอยู่ข้อแรกก่อน
ทำอย่างไรประเทศไทยถึงจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันโดยใช้นวัตกรรมผมเรียกสั้นๆว่านวัตกรรมก็แล้วกันนะครับ
อ่า นวัตกรรมนะฮะครับ
อันที่หนึ่งเราได้ทำและกำลังจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับในเรื่องของการสร้างเรามีขีดความสามารถเรื่องอาหารเกษตรแน่นอน
ทั่วโลกรู้หมดเลย
แต่เรายังไม่ได้เอาความเก่งของเรามาทำให้เกิดกำไรได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้
ครับ
เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเมืองนวัตกรรมอาหาร
อืม
ทำนวัตกรรมทำวิจัย
ฮะ อ่าฮะ
เชิญต่างประเทศยักษ์ใหญ่มาเชิญยักษ์ใหญ่ของไทยทางด้านอาหารมา
ครับ อือฮึ
เชิญ SME ที่เป็น supply chain มาแล้วหวังว่าจะเชิญคนรุ่นใหม่
ครับ
มาช่วยคิดค้นสร้างสรรค์ในเรื่องอาหาร
อ่า อื
นะครับได้สถานที่แล้วนะครับอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์
ม ฮะ อ๋อรังสิตอืมอืมอืม
ที่รังสิต นะครับที่รังสิต มีพื้นที่เรียบร้อยผมไม่มานั่งเสียเวลาในการก่อสร้างนะครับ
ครับ ครับ
เอาพื้นที่ที่มีอยู่มาใช้เป็นประโยชน์วันนี้เริ่มเดินหน้าไปแล้ว
อืม
มีสิทธิประโยชน์เพียบ
ฮะ
นะครับไปจนถึงสิทธิประโยชน์ถ้าหากในสาขาใดของอาหาร
ครับ
เราขาดคน
อืม
นะครับเราก็จะเชื้อเชิญผู้เชี่ยวชาญ
เข้ามา
ที่เก่งเรื่องนั้นเข้ามา
อ๋อ
และกำลังปรึกษาหารือกับกระทรวงการคลังอยู่ว่า
ครับ
เราจะลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้คนเหล่านี้
ให้คนให้คนเก่งๆเหล่านี้
ถ้าเป็นศูนย์ได้ก็ยิ่งดีก็จะพยายามคือเป็นเรื่องที่
โอ้โห อ่า
พอพูดให้อุตสาหกรรมฟังแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับเรื่องที่สองเรากำลังทำเรื่องคูปองนวัตกรรม
ครับอืม คูปองนวัตกรรม
ครับคูปองนวัตกรรมเนี่ยจริงๆทำมาหลายปีแต่ปีนี้ปีที่ผ่านมาและปีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเข้มข้น
อืม ครับ
ความหมายก็คือ SME ของไทยเนี่ยมีปัญหา
ฮะ ใช่
ไม่สามารถยกระดับเทคโนโลยีได้เพราะฉะนั้นเราไปสนับสนุนเขา
ครับ อ่าฮะ
ประมาณ 75% ของเม็ดเงินลงทุนในแต่ละโครงการ
โอ้
นะครับวันนี้มีผู้สมัครเข้ามาแล้วและผ่านการคัดกรองแล้ว
ฮะ
250 SME
โอ้โห
นะครับมูลค่าที่เขาจะทำให้เกิด ผลผลิตได้ในอนาคตจะสูงมาก
ผลผลิต ครับอืม
นะครับเพราะเราจะเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่นะครับ
ฮะฮะ
เรื่องที่3เราบ่นกันมาโดยตลอด เราวิจัยและขึ้นหิ้ง
นี่ไง
วันนี้ไม่ปล่อยให้ขึ้นหิ้งนะครับ
ไม่เอาไปไม่เอาไปเก็บในตู้แล้วนะฮะ
ไม่ละครับไม่ละครับตอนนี้ปัดฝุ่นนะฮะรวมทั้งของใหม่ๆเนี่ยทั้งหน่วยงานในกระทรวงวิทย์และเชื้อเชิญเพื่อนๆของเราในมหาลัยว่ากรุณาเอาของจากหิ้งเราทดลองแล้ว
ต้องเอามาใช้อ่า ครับ อืม ครับ ฮะ ฮะ
ได้ผลดีมากก็คือมีผู้สนใจอยากจะมาซื้อเทคโนโลยีเหล่านี้เอาไปประกอบขายนะครับเกือบ
ครับ อ๋อ
100% ของ หิ้งเล็กๆ 70-80 หิ้งนะครับที่เรามาโชว์เราจะทำเป็นพันปีนี้
ไม่น่าเชื่อ ฮะ อื
นะครับ
ม
เรื่องที่ 4 เรื่อง SME เรื่อง OTOP นะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องบริหารจัดการนะฮะ
อ่ะ ครับ
เราจะมีโครงการที่จะไปช่วยเพิ่มศักยภาพ
อือฮึ
ทางเทคโนโลยีไปจนถึงเรื่องของบรรจุภัณฑ์หีบห่อการออกแบบ
แพคเกจจิ้ง
นะครับ
ต่างๆอ๋อ
ในความเข้มข้นแล้วก็ในปริมาณที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการเงินอันนี้สำคัญสำหรับเอกชนนะครับเพราะเอกชนต้องการแรงจูงใจ
โอ้นี่สำคัญ อ่า ครับ
วันนี้ตั้งแต่มาตรการใหม่ของ BOI
นะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ BOI ไม่ใช่โซนนิ่งแล้วนะครับ
ครับ
BOI เนี่ยถ้าหากท่านผู้ประกอบการอยากได้สิทธิประโยชน์สูงสุด
อือฮึ
วันนี้มาทำนวัตกรรมกับเราจะได้สิทธิประโยชน์สูงสุดของ
อืม
BOI
อ๋อครับ
นะครับถ้าหากไม่ได้อยู่ใน BOI ก็ยังมีมาตรการอื่น
ครับ
เช่นถ้าหากผู้ประกอบการทำวิจัย
อือฮึ
เรา หักลดหย่อนภาษีให้ได้ 300%
300%
ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็ใช้หนังตัวอย่างก็แล้วกันนะครับของสิ่งที่ทำมาแล้วสิ่งที่กำลังจะทำต่อไป
อ่านหนังตัวอย่างก่อนนะครับ ครับ
รวมทั้งเรื่องของผู้ประกอบการรุ่นใหม่
อืม
ปีนี้เราจะให้โอกาสอย่างเข้มข้นเลยที่เรียกว่าสตาร์ทอัพ
ครับ สตาร์ทอัพ company
เรามีเยาวชนมากมายนะครับที่มีความคิดดีๆแต่ไม่มีเวทีไม่มีเงินทุนก้อนแรกที่จะทำให้มันขายของได้พูดง่ายๆนะครับวันนี้เราจะวางพื้นฐานให้
อืม ครับ ที่จะ ขึ้นมาเป็นจริง ใช่ ครับ
รวมทั้งจะทำล็อตแรกเพื่อให้เป็นตัวอย่างวันนี้เราคุยกับเอกชนมากเลยครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน
โอ้ฟังแล้วชื่นใจจริงๆนะ
นะครับ เรื่องที่2คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ฮะ นี่เอานวัตกรรมมาช่วยเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
นะครับ ครับโครงสร้างพื้นฐานอันแรกที่ผมอยากจะเรียนซึ่งผมคิดว่าสำคัญกว่าฮาร์ดแวร์ก็คือเรื่องคน
ครับ คน
นะครับวันนี้เรื่องคนเราทำหลายด้าน
ครับ
นะครับผมเคยเรียนให้คุณบัญชาทราบนะครับตลอดปีที่ผ่านมาเราทำหนักมากในการส่งคนของภาครัฐไปทำงานให้กับจุดที่เขาต้องการโดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชน
ใช่ ภาคเอกชน
นะครับ Talent Mobility
อ๋อ
นะครับโครงการนี้เนี่ยทำมาหลายเดือนเนี่ยปรากฏว่าณวันนี้น่าดีใจมากเลยนะครับ
ฮะ ครับ
มีนักวิจัยจากสถาบันวิจัยของรัฐ
อือฮึ
จากมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับไปทำงานแล้ว
อือฮึ
full time ก็ได้นะครับเต็มเวลาก็ได้นะครับ
เลยฮะ เป็นพนักงานประจำก็ได้
ได้ครับโดยถือเป็นการปฏิบัติราชการด้วยนะครับ
ด้วยนะฮะ
วันนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวนะครับวันนี้ออกไปแล้ว150
โอ้
คน
150 คน
นะครับ
ฮะ
ที่น่าดีใจกว่านั้นก็คือหนีบเอานักศึกษาปริญญาโทเอกไปด้วย
ฮะ อืม
140 คน
โอ้โห
เด็กเหล่านี้ได้งานแน่นอนในอนาคต
ครับ
เผลอๆจะไปทำวิทยานิพนธ์ที่โรงงานด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างรัฐกับเอกชนอย่างเต็มที่
ด้วยอีกต่างหาก ครับ
นะครับโดยคลี่คลายกฎระเบียบบางอย่างให้เท่านั้นเองนะครับ
อืม อืมเยี่ยมเลยฮะ
ถ้าหากจะเอาแบบจับต้องได้วันนี้เราไปส่งเสริมจุดสำคัญสำคัญ
ครับ
ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านก็ดี
อือฮึ
ผู้ประกอบการท้องถิ่นก็ดี
อือฮึ
มีแหล่งพึ่งพิงทางเทคโนโลยี
อ๋อ
วันนี้เรามีอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับอีก 3 แห่ง
ใช่ อีก3 แห่งขึ้นมา
ที่เชียงใหม่ที่ขอนแก่นแล้วก็ที่สงขลา
สงขลา
จังหวัดข้างเคียงก็มาใช้ประโยชน์ได้
ใช้ได้ด้วยอ๋อ
นะฮะทั้งในเรื่องคำปรึกษา
ครับ
ในเรื่องการพัฒนา
อือฮึ
เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ โอ้น่าสนใจฮะ
อีกเรื่องคือบัญชีนวัตกรรม
อ่ะเป็นไงฮะ
บัญชีนวัตกรรมนี่ท่านนายกเป็นผู้ให้ไอเดีย
ครับ
คือวันนี้เนี่ยท่านนายกสังเกตว่าเอกชนหลายคนเนี่ยทำนวัตกรรมแล้วไม่รู้จะไปขายใคร
นั่นน่ะสิ
ทั้งที่เป็นของดีนะครับท่านนายกก็ตั้งแท่นเลยว่าถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าของของคุณเนี่ยมีมาตรฐาน
ครับ ดีจริง
เราจะจัด ตลาดของภาครัฐให้คุณมาขายได้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางสำนักงบประมาณก็ได้ไปจัดทำละว่าภาครัฐซื้ออะไรบ้างนะครับทางกระทรวงวิทย์ก็จะทำอีกบัญชีหนึ่งก็คือเรามีนวัตกรรมอะไรบ้างจาก
ครับ อืม อ๋อ ครับ อ๋อ
เอกชนก็ได้นะคร
ครับผมั
บแล้วก็เอามา
อืม
แมทช์กัน
ร่วมกันฮะ
นะครับอันไหนที่ใช้ได้มีมาตรฐานขายให้กับภาครัฐได้
ขายเลย
เราไปแก้ระเบียบ
อืม
สำนักนายกนะครับเพื่อที่จะทำให้จัดซื้อจัดจ้าง
อืม
นวัตกรรมไทยได้นะครับ
คล่องตัวขึ้นโอ้บัญชีนวัตกรรม
เรื่องของ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับเรื่องของดาวเทียม
ครับ ดาวเทียมนะฮะ
ดาวเทียมนี่ไม่ใช่ของที่อยู่บนฟ้าเฉยๆ
อ่าฮะ
มันเอามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศได้เยอะ
ครับ อืม
วันนี้เกือบ10กระทรวงที่ใช้ประโยชน์จากแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม
ครับ ใช่ครับ
ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์มีดาวเทียมอยู่
อืม
นะฮะดาวเทียมดวงที่เรียกว่าไทยโชติเป็นนามพระราชทานนะครับ
ไทยโชตครับอืม
อีก2ปีจะหมดอายุ
อ๋อ
วันนี้เรากำลังจะทำเรื่องเพื่อที่จะขอ จัดสร้างดาวเทียมดวงที่2นะครับ
ของเราเอง
แต่ที่สำคัญก็คือเราตั้งเป้าไว้ว่าเที่ยวนี้จะไม่ซื้อเขาเฉยๆแล้ว
อ่า นะฮะ
นะครับเราจะ make sure นะครับ
ครับ
ว่าเราจะทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี
อืม
แล้วดวงที่3เราจะสร้างเอง
เราจะสร้างเองด้วยดวงที่สาม
นะครับวันนี้ผมต้องประกาศให้เด็กๆของเรารู้เพื่อที่จะได้เห็นอนาคตเอาดาวเทียมเนี่ยเป็นสื่อเป็นสัญญาณนะครับว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่นิ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะฮะ ครับ อืมฮะ โอ้น่าสนใจมาก
แต่ดาวเทียมนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะไฟป่าก็ต้องใช้ดาวเทียม
ฮะสภาวะภูมิอากาศโลกร้อน
นะครับ น้ำท่วมก็ต้องใช้ดาวเทียมโลกร้อนก็ต้องใช้ดาวเทียมการบริหารจัดการป่าไม้ก็ต้องใช้ดาวเทียมผังเมืองแม้กระทั่งการเก็บภาษีในอนาคตนะครับ
น้ำท่วมก็ต้องดู อ๋อ ครับ ก็ต้องใช้ รถติดการจราจรยังต้องใช้ดาวเทียม
ได้หมดเลยครับนะครับ
<laughs> ครับ
อีก 2-3 เรื่องนะครับ
ได้ครับอืม
สั้นๆก็คือเราพยายามที่จะประสานงานกับทั้งกระทรวงทบวงกรมเอกชนมหาวิทยาลัย
ฮะ อืมฮึอืม อืม
วันนี้เราพยายามทำงานกับมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะให้เขาเอาเอกชนเข้าไปทำงานร่วมด้วยในแคมปัสนะครับข้างๆเรานี่เองมหาวิทยาลัยมหิดล
อ่าฮะ ครับ อยู่ใกล้ๆนี่
เราก็ช่วยกับบริษัทผู้คงพูดได้นะครับผู้ผลิตทูน่ารายใหญ่ของโลกซึ่งเป็นบริษัทไทย
ครับเชิญครับ อ๋อก็คนไทยทำนี่แหละใช่
น่าภูมิใจนะครับจากเดิมผลิตขายอย่างเดียววันนี้เราบอกว่าคุณต้องสร้างนวัตกรรมหน่อยนะ
เออ อ๋อ
เดี๋ยววันหลังจะอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้นะ
วันนี้เขาไปตั้งแลบใหญ่ ในมหาวิทยาลัยมหิดลข้างๆเรานี่เอง
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะครับวันนี้เพียงแค่2ปีนะครับมีนักวิจัยชั้นยอด80คนแล้ว
ครับ 80 คน
นะครับ
เร็วอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โห
อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือ Talent Mobility นี่เองนะครับ
ครับอืมฮะ
อันนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้ฟังแล้วน่าสนใจทั้ง
กลุ่มที่ 3 ลดความเหลื่อมล้ำ
กลุ่มที่สามอันนี้น่าสนใจลดความเหลื่อมล้ำ ลดยังไง
อันนี้เราต้องไม่ทิ้งนะครับไม่ใช่
ฮะ
พัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวโดยลืมผู้ที่อยู่ข้างหลังโดยลืมประชาชน
ใช่ ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำทำได้หลายอย่าง
อืม
บริหารจัดการน้ำชุมชน
ครับ
ถ้าทำได้ทั่วประเทศ
อือฮึ
ทำได้ทุกหมู่บ้านที่มีความจำเป็น
ครับ อืม
วันนั้นประเทศไทยเราจะไม่ต้องห่วงมากไม่ว่าน้ำท่วมหรือน้ำแล้ง
ใช่ ครับ
นะครับเรามีหน่วยงานที่เรียกว่าสสนก.ก็ไปช่วย
อืม
นะครับ
อือฮึ
ให้ความรู้นะครับไม่ได้ไปช่วยทำให้ความรู้แนะนำเทคโนโลยีให้วันนี้เรามีตัวอย่างของชุมชนประมาณ60แห่งทั่วประเทศ
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ ครับ
ที่เอาหลักการนี้ไปใช้แล้วคุณบัญชาครับที่น่าดีใจก็คือ
อือฮึ ฮะ
พอเขาไม่ต้องมาวุ่นวายใจกับเรื่องน้ำทั้งปีแล้วเนี่ยนะครับเขาเริ่มเอาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาจับ
ใช่ อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลายหมู่บ้านหลายชุมชนวันนี้เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีมากชาวบ้านยิ้มแย้มแจ่มใส
อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
เปิดแบงค์บุ๊กขึ้นมาเป็นบวกเป็นตัวดำ
มีตัวเลขในบัญชี
หาตัวแดงไม่เคยเจอ
ไม่เจออ๋อ
นะครับ อันนี้พิสูจน์ได้และพาไปดูได้เลยนะครับหลายที่นะครับ
อ่า ครับ อือฮึฮะอืม
เรื่องของตัวอย่างเล็กๆแต่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่สำคัญแม่ฮ่องสอน จังหวัดหลังเขา
ทำไมครับ อ่าฮะ
นะครับมีความยากลำบากไปมาลำบากนะครับแต่ประชาชนไม่วอกแวกเพราะไม่มีสิ่งเร้าจากข้างนอกเข้าไปมากนัก
ถูก อ่า ใช่
วันนี้เราเอา IT ไปช่วย
เข้าไปในแม่ฮ่องสอน
เราตั้งโครงการที่เรียกว่าแม่ฮ่องสอน IT Valley
โอ้โห
นะคือสร้างความบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าถึงแม้เขาอยู่ห่างไกลเขายากลำบากแต่มันมีเทคโนโลยีที่จะทำให้เขาโตได้
เออ ฮะ เขา เข้าถึง โอ้ครับ
นะครับ โตอย่างช้าๆนะครับแต่วันนี้เราก็เริ่มเห็นผู้ประกอบการเอางานเข้าไปให้เขาทำ
อืมฮึ อ่า
นะครับ เราเห็นเด็กของเขาเริ่ม
อ่าฮะ
แม้กระทั่งเด็กอาชีวะนะฮะเริ่มมีความคิดดีๆนะครับที่สร้างสรรค์
ครับ อืม อืม
นะครับไม่ต้องลงทุนมากนะครับอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าเราจะต้องทำเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม อ๋อ ครับอืมฮึ
เรื่องที่เราทำมาเมื่อปีที่แล้วทางด้านการศึกษาก็มี
อ่าฮะ
ที่เรียกว่า STEM นะครับ STEM ก็คือ
STEM
Science Technology Engineering และ Mathematics
รวมเรียกว่า STEM
STEM ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะยกระดับทั้งการศึกษาและที่สำคัญคือแรงงานของเรานะครับ
ครับ ครับ อืม อืม แรงงาน
วันนี้เราก็ทำ STEM ร่วมกับพันธมิตรมากมายนะครับทั้งในระบบการศึกษาทั้งแรงงานทั้งเอกชนนะครับแต่ในปี
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
59 เนี่ย
จะทำอะไรครับ
ผมกำลังติดต่อประสานงานกับมหาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งมีความรู้เรื่องนี้ดีมาก
ชื่อเสียงดังมากเลยนะฮะ
แล้วเราจะทำ เฉพาะเจาะจงนะครับ
ฮะ
ตัว E
E
ก็คือวิศวกรรมเพราะเมืองไทยนี่ยังขาดวิศวกรรมเยอะ
โอ้ engineering เนี่ยนะฮะครับอืม
ใช่ครับ ตัว E นี่สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ ห้องปฏิบัติการตอนนี้เราจะเรียกใหม่ว่าห้องประดิษฐกรรม
ห้องประดิษฐกรรม
ภาษาอังกฤษคือ Fab Lab
Fab Lab
Fab ไม่ใช่ผงซักผ้านะไม่นะ
ไม่ใช่ผงซักผ้านะ
แต่ Fabrication ก็ คืออยากเข้าไปทดลองอะไรทดลองได้
Fabrication Lab เข้าไปในนั้นอ๋อ
นะครับไม่จำเป็นจะต้องแค่ lab เคมี lab
ครับ
ชีวะ lab ฟิสิกส์เท่านั้น
อ่าฮะ อืม
นะครับแล้วเราก็จะแนะนำให้กับโรงเรียนต่างๆหรือแม้กระทั่งสถานประกอบการนำเอาความคิดตรงนี้ไปใช้
ฮะ ครับ อืม อืม
เมื่อได้ตรงนี้แล้วความสร้างสรรค์ก็จะตามมาเอง
ครับโอ้น่าสนใจทีเดียวครับอ่าฮะ
นะครับ ผม ยังมีตัวอย่างอีกเยอะนะครับแต่อยากจะเรียน
ครับ ครับ
ใน เชิงการทำงานในปี 59 นะครับว่าวันนี้เราต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
แล้วก็ประชาสังคม
อ่าฮะ
นะครับประชารัฐเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราก็จะต้องเอาความเก่งทั้งของนักวิจัยของภาครัฐ
ครับ
ความเก่งของเอกชนในการค้าขายนะครับในการมองตลาดนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับไปแก้ปัญหาไม่เพียงแค่เศรษฐกิจมหภาคแต่ไปแก้ปัญหาระดับชุมชนได้ด้วย
ชุมชนด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยก็จะมีสมดุลนะครับเติบโตจากภายในนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสั่งสอนเรานะครับสร้างภูมิคุ้มกันไม่ว่าช็อกจะมาจากทิศไหนเราสามารถต้านทานได้
ได้หมด
ในมุมของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็คือนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาตอบสนองต่อพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับซึ่งตรงนี้ไม่เพียงแต่การร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆแล้วนะครับภายในกระทรวงปีนี้ผมปรับใหญ่
ครับ
นะครับปรับโดยไม่ให้เสียเวลามาเสียเวลาทำกฎหมายนะครับปรับเลยครับ
ฮะยกเครื่องกันหมดเลย
ปรับวิธีการทำงาน
ฮะ
วันนี้ผมจะตั้งสิ่งที่เรียกว่า agenda based
ครับ
project นะครับรวมทั้งงบประมาณเสร็จแล้ว ให้หน่วยงานในกระทรวงวิทย์เยอะมากเลยนะครับ 15 หน่วยงาน
ฮะครับ มาบูรณาการกัน
มาทำงานร่วมกันภายใต้โครงการของชาติเหล่านี้ไม่ใช่ทำงานเป็นไซโลหรือทำงานตาม
ครับ
KPI ของตัวเองอีกต่อไป
ชัดเจน
นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะช่วยประเทศขับเคลื่อนได้
ครับ
นะครับ
น่าสนใจทีเดียวนะครับในเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมซึ่งจะสามารถแก้ความเหลื่อมล้ำได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้ทั้งหมดนี้คือผลงานและสิ่งที่ประชาชนคนไทยรอคอยสำหรับในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในเดินหน้าประเทศไทยโอกาสหน้าสวัสดีครับ